Honda Civic FC ขับมาขายไกลจากกรุงเทพนี่ครับ โอ้โห กรุงเทพเต็นท์เป็นพันไม่ขาย ขับมาขายให้เกษมรถซิ่งที่สระแก้วครับ มาพี่น้อง พาเบิ้งรอบคัน รถบ้านแท้ๆเลยนี่กุญแจอยู่นะกระจกคุณ นะเพราะเป็นตารถหายครับแค่ นะเบาะปรับไฟฟ้าเกียร์ออโต้ multifunction มัวเอ่อพับพวงมาลัยจอ Android เบาะหนัง นะสวยๆกริบกริบ
เบาะหนังปรับไฟฟ้าพร้อม
อ่าปรับไฟฟ้าด้วย รถบ้านแท้ๆนะรถผู้หญิงใช้ดูจากไอตัวกรอบป้ายทะเบียนก็รู้ๆนะมีตำหนิเล็กน้อยนี่งาไม้ล้นไซเดี๋ยวเก็บสีให้ อ่าบ่ยาก สวยๆ กริบๆพรมกระดุม วี ไอ พี รอบคัน รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ สีเทาหมานเทารวย นะ สวยๆ เครื่องพันแปด หัวน็อตบ่มีถอดเลย หัวน็อตบ่มีถอดเลย ติดกูติ๊กเกอร์เดิมเบิดครับ มาจัดในทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเหตุไฮเหตุหน้าเหตุสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพฟรีดาว ไอเสมรถซิ่งจัดให้พี่น้อง รับชมอยู่จากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกไอเสมครับ เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงาน พิมพ์คำว่า โคตรสด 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 ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดเลยวัยรุ่น